เดี๋ยวก่อนนะ เจ้ามาถึงที่นี่ เจ้าเห็นเรวดีบ้างหรือเปล่า เรวดีนางไปไหนแล้วล่ะสร้อยม่าน
เจ้าพี่เบคะ จริงๆแล้ว เรวดีไม่ได้อยู่ที่นี่
สร้อยม่าน
แต่ว่า
เจ้าพูดอะไร เรวดีไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วผู้หญิง ที่พี่หลับนอนเมื่อค่ำคืนนี้ล่ะสร้อยม่าน ถ้าหากว่าไม่ใช่เรวดี และผู้หญิงนางนั้น จะเป็นใครกันล่ะสร้อยม่าน นี่เจ้าพูดอะไรเนี่ย พี่ไม่เข้าใจเลย
ไม่ใช่เรวดี แต่ว่าเป็นหม่อมฉันเองสร้อยม่านเบคะ มันหม่อมฉันนะ หม่อมฉันเอง หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อคืนนี้ไม่ใช่เรวดี แต่ว่า เป็นมึงอย่างนั้นเลยสร้อยม่าน
<laughs>
พระเกียรติวงศ์ที่พระบิดาพระมารดาของกูได้สั่งสมมา สืบราชทายาท มาจนถึงกูวีรเสนแห่งศักดิ์เชียงแสน ต้องมาชิบหายเพราะมึงอีสร้อยม่าน มึงรู้ไหม ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูราษฎร อะไรมันจะเกิดขึ้น รู้ถึงไหน อายถึงนั้น อัปรี บัดสีบัดเถลิง เพราะว่ามึงรู้ใช่ไหม อีสร้อยมาก เมื่อยามที่พ่อแม่มึงตาย พระมารดากู เมตตามึง อุปโลกให้มึงเป็นราชธิดา แห่งสัตว์เชียงแสน มึงรู้ไหม ว่ามึงไม่ใช่สายเลือดเดียวกับกูวีรเสน มึงเลยคิดก่อเรื่องแบบนี้ใช่ไหม อีสร้อยมา แต่กูวีรเสนรักและเมตตามึง เหมือนกับพี่น้องท้องเดียวกัน แต่ดูสิ่งที่มึงทำสิอีสร้อยม่าน มึงรีบไปให้พ้นหน้ากูซะ ก่อนที่กู จะเปลี่ยนใจตัดหัวมึงทิ้งซะก่อน ไปให้พ้นหน้ากู ไป ไอ้ไก่ไอ้กบ
ผู้เจ้าข้า
โอ้โห ดูหน้าก็รู้แล้วว่าเปรม
เมื่อคืนนอนไม่ได้เลย
ทำไม
โอ้ยเสาเมืองดังตึงตังตึงตัง
โอ้แล้วกินไปเยอะด้วยขนาดบอกท่านกินไปหน่อยๆนะ
แย่ยังแย่เลย
เมื่อคืนกูก็นอนไม่ได้
เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างฟาวาน
เมื่อคืนนี้ไม่ใช่เรวดี
อ้าวแล้วเป็นใครอ่ะ
เป็นสร้อยม่าน น้องสาวกู
แย่เลย แย่
หูตาลายหมด
เมาไง รอน้องตัวเองก็เลย
มาว่า
เฮ้ย
ไอ้ชาชั่ว อย่าให้กูเห็นนะว่าพูดแบบนั้นน่ะ พระองค์ท่านกำลังเสียใจอยู่ เหมือนเพิ่งซ้ำเติมเขา
ยังอีก ยังอีก
ยังอะไรเนาะ
ยังไม่ไปตามอีเรวดีอีก
และยังไม่ตีอีกไอ้
อ้าวเฮ้ย อ้าว เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับนาเทวี ยิ่งดึกยิ่งสนุก
เรวดี เราขอโทษด้วยนะสร้อยม่าน
พยายามหนีมา
เจ้าพี่
เรวดี
ตบผู้หญิงเก่งวะ
เฮ้ย
9ก็ไม่รอด10ก็ไม่รอด ยังคิดจะหนีเหรอเรวดี
แต่มันก็ยังมีทางที่11ไม่ใช่หรือยังไง ปล่อยนะ
เรวดี เธอรู้ไหม ว่าสร้อยม่าน นางสงสารเธอ นางจะปล่อยเธอให้หนีออกมา แต่ทำไม ความซวยมันต้องมาลงที่เราสองคนพี่น้อง เราสองคนต้องได้กันเองเพราะเธอไงเรวดี
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรือยังไง ถ้าท่านไม่จับเรามาที่นี่ เรื่องแบบนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น
ถ้าเจ้าไม่หนีออกมามันก็ไม่เกิดเรื่องเช่นนี้เช่นกัน
วิเรเสน เราจะบอกให้ท่านรู้ วัวใครเข้าคอกใคร ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นย่อมถึงตัว เราจะบอกให้อาวุธ มนุษย์บนโลกนี้ มันมีอยู่ด้วยกันอยู่3จำพวก จำพวกที่หนึ่ง คือองค์พระสักกเทโว ถ้าจะเปรียบได้ ก็เปรียบเสมือนสมมุติเทพ ที่เรามาจุติแห่งบนโลกมนุษย์ จำพวกที่สอง เขาเรียกว่ามนุษย์สามมนุษย์โส ถ้าจะเปรียบแล้ว ก็เปรียบเสมือนปุถุชนธรรมดาทั่วไป ที่ยังมีความรักสวยรักงาม แต่ไอ้มนุษย์จำพวกที่สามนี่สิ เขาเรียกว่าเดรัจฉานโน ถ้าจะเปรียบได้ นั่นก็คือพวกสัตว์เดรัจฉาน ที่มันร่วมสังวาสกันไม่เลือกที่ ไม่เลือกพี่ไม่เลือกน้อง วิรเสน เจ้ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรหรอก เพราะสิ่งที่เจ้าทำ เจ้าได้กันเอง เจ้ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก กับพวกสัตว์เดรัจฉาน
อีเรวดี
ว่าเจ้าเราเลวยันเล็บเลย ดูดิ
มาเปรียบกูเป็นเดรัจฉานโน แต่กูก็มีพระสักเทโวอยู่ในหัวใจ ปากดียิ่งนะอีมนุษย์สเปโตอีเปรตตัวเมีย
วิรเสน หยุดวาจาของเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
ดัมมี่ป่าวะ
อะไรดัมมี่ของมึง
มีสเปโตด้วย
เขากำลังสอนธรรมะกันอยู่
ไอ้กบ
ว่าไงหรือเดรัจฉานโน
เอ้ย ไม่ต้องหันมาเลย
ใครจะขึ้นโทเวไปตักบาตรเทโว
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอโน
มันมีเปรตตัวเมีย มารอรับส่วนบุญอยู่แถวนี้
เอาไงดีเปล่า
วิรเสน หยุดเดี๋ยวนี้นะ
มันคงจะอยากไปเกิดเต็มทีแล้ว มึงไปเอาเชือกมา
เชือก
มัดตัวอีเรวดีไว้
มึงไปเอาแส้
ได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
มนุษ ย์จำพวกที่สี่
อะไรปะ
จังไรโน
ว้าว
ข้าคือผู้ประเสริฐที่สุดในโลกนี้
เอาเชือกมัดมือมัดเท้ามันไว้
ทำไมฝ่าบาท
เธอจะทำอะไร ปล่อยอยู่นี่นะ ปล่อย
และตัดหัวอีเรวดี มาให้กูวิรเสน อย่าให้มันหนีไปได้เข้าใจไหม
วิรเสน
รับด้วยเก้า
ไอ้คนชั่วไอ้คนเลว
ไป
สิ้นคำดำรัสแล้วเดินจากไปครับท่านผู้ชม
ปล่อยนะ ปล่อย
มา
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อย
ไปไอ้ไป จับอยู่แล้วจับอยู่ จับอยู่
รางวัลด้านหน้าเวทีครับ
ไม่เอา
เอา
เอา
เขาไม่ได้ให้ผมนี่
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ
ไม่เอา คุมตัวไว้
ขอบคุณบ้านนางเอกนะคะ
มอบให้กับ น้องปอยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่กูต้อง
ดีใจ
ขอบคุณนะ
ทำอะไร
กับคนได้รางวัล
คะ
เป็นเพชฌฆาต
เป็นกำลังใจให้กับคนที่ไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับคนใกล้ตายด้วยครับ
ค่ะขอบคุณป้าเล็กนะคะ
ไป
ปล่อยเราไปเดี๋ยวนี้นะ
เราจะให้เพื่อนเราเป็นเพชฌฆาต ลงดาบสังหารเธอ ชมการเล่ลำ จากดาวตลกอัจฉริยะในยุคนี้ ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ ยิ่งดึกยิ่งเล่นดี ยิ่งอยู่ยิ่งดัง พรพยนต์พรทวีครับ อันนั้นรุ่นใหญ่แต่รุ่นเล็กต้องยกให้ น้องเต๋าอโนไทยอเนกลาภ ไปแล้ว ควับ สอยเหยื่อเห็นเหยื่อแล้วเห็นเหยื่อแล้ว ค่อยๆย่องครับค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องไป ทันใดนั่นเองเขาทั้งสองเลยมีอะไรกัน ขอให้รางวัลกัน
ขอบคุณนะครับ
ปล่อยเราไปเดี๋ยวนี้นะ
เราไม่ปล่อยหรอก น้องเต๋าอโนไทยเนกราบ กับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก่อนอื่นนั้นเราจะขอกล่าวประวัติโดยย่อ น้องเต๋าอโนไทย เป็นบุตรชายคนสุดท้องของดาวตลกมนตราและคุณแม่ติ๋ม มีพี่น้องด้วยกัน3คนคนแรกนายอรรถพลอเนกลาภหรือ พระเอกมนเสก คนที่สองนางสาววิรุณพรอเนกลาภน้องฟางและคนสุดท้ายนายโนไทยอเนกลาภ นายโนไทยได้เข้าเรียน โรงเรียนนาฏศิลป์อ่างทอง พ่อแม่ส่งให้ไปเรียนพระ แต่ด้วยความมักใหญ่ไฟสูงของเขาเสือกไปเรียนลิง เล่นลิเกอยู่กับคณะศรรามน้ำเพชรมา10 กว่าปีมีเงินเก็บในธนาคาร18 บาท อยู่มาวันหนึ่งเกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกทางญาติได้นำส่งโรงพยาบาลอ่างทองแต่แล้วมัจจุราชช่างใจร้ายหมอสุดที่จะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ท่านผู้มีเกียรติครับช่วยยืนไว้อาลัยให้กับนายอโนไทยเป็นเวลา1 นาที เงียบอ่ะเงียบหมดเลย เฮ้ยเงียบเลย ลงดาบเลยเพื่อน
วิรเสน
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วซะ
เป็นคนใจร้าย เป็นคนใจดำ
และแล้ว ดาบที่หนึ่ง
ไอ้ไก่ไอ้กบ
เฮ้ยไปเจ้าเรียก
โอ้โห
อ้าว แล้ว
พนาย
ไปไหนกันหมดนะ
แม่พนาย
นานิตา
บ้านนี่แม่พนายหนีแล้วไปแล้ว
นานิตา ไปแล้ว ช่วยหญิงด้วยนะนา
หาก็ช่วยแล้ว
เอา
ไปแล้ว
นิตา
เฮ้ย เอาเฮ้ย ย้อนกลับมาทางด้านพวกท่าน วีรเสนเจ้าศึก เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย งุย งุย
โอ้โห
เบล
อะไร
รับผิดชอบกูด้วย
รับผิดชอบอะไรล่ะกูยังมาเกาะมึงแดกอยู่ทุกวันนี้เลย ทุเรศอ่ะ
แล้วเจ้าเป็นลูกใครล่ะ
ลูกมึงหัวเหลือง
ไอ้กบไอ้ไก่
อะไรฟาบาท
นี่มึงรีบร้อนอะไรกันวะ
ก็ฟาบาทเรียกไง
ใครเรียก
ฟาบาทนั่นแหละ
กูยังไม่ได้เรียกเลย
เรียก
ไม่ได้เรียก
เฮ้ยไก่กบเนี่ยมาเนี่ย
แล้วหัวอีเรวดีนะ
ไม่มี
มึงอย่าบอกนะ ว่ามึงทำงานไม่สำเร็จอีก
ครับ
มึงยืนทำไมอ่ะ
เพื่อความมั่นใจ
มึงสองคนนี่ใช้ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ไปเองหรอก
โถ่เอ้ย
เหนื่อยเนี่ย
ยัง
อะไร ทำไม
ไม่ไปตามอีเรวดีอีก
แล้วไม่ตีอีกพี่ชาไป
เฮ้ย อ้าวเฮ้ อ้าวเฮ้
แม่พนาย
ไหนตา
มาแล้วแม่พนาย
ย้อนกลับมาทางด้านนานิตาทาง
โอ้ยไหนตา
แม่พนาย
ด้านเรวดีอีกครั้งครับ
ไหนตา หญิงไม่ไหวแล้วนี่ทำตัวเป็นนินจาไปได้เดี๋ยวแวบไปเดี๋ยวแวบมาหญิงไม่ไหวแล้วนะนินตาขอพักตรงนี้ก่อนได้ไหม
แม่พนาย โถแม่พนายเป็นอีหยังบ้างอะแม่พนาย
ตอนนี้หญิงอะหิวน้ำมากๆเลยนะนินตา
อ๋อถ้าอย่างนั้นแม่พนายรอไอ้หนานสักครู่เด้อเดี๋ยวไอ้หนานน่ะจะไปหาน้ำมาให้เด้อแม่พนาย
จริงนะนินตา
จ้าแม่พนาย
รีบกลับมานะ
จ้า
จ้ะ
รอนะเดี๋ยวไอ้หนานรีบมา
หญิงจะรอที่นี่ โอ๊ย โอ๊ยรับรางวัลก่อนนะ
ไอ้หนานบ่
เอ้า ไหนบอกจะรีบไปไง
ไอ้หนานเอาตังค์ก่อน
โอ๊ย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ๊ย เหนื่อยมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะตามมาทันหรือเปล่า
ขอเวลากันนิดนึงครับขอบคุณนะครับ ที่มีรางวัลมอบกับ เบิร์ดเดย์สอนทองของเรานะครับขอเวลากันนิดนึงครับพี่น้อง ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆครับ
นานิตา โอ้
ขอบคุณครับ สักครู่เด้อแม่พนาย
บอกเป็นอย่างจ้า
หาค่ารถก่อน ขอบคุณครับ
นานิตารีบมานะ
ไปแล้วเด้อ
หญิงรอที่นี่นะจ๊ะ
เดี๋ยวหนานรีบมาแม่พนาย
โอ้ย เหนื่อยมากๆเลย ตามมาทันหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยว
เฮ้ย เอาหน้าเวทีรางวัลด้วยดู
เรวดีอยู่นี่
เฮ้ย
รีบไปไหน
โอ้โห
นะคะ
เรวดีอยู่นี่
คุณนะ
ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
เหมือนเล่นไวกิ้งเลย
คุณแม่เสริมพี่เปิ้ล
บอกแล้วไม่เชื่อเนี่ยไม่เชื่อ
ครูหวานนะคะ
เสี่ยวท้องน้อย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมานะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับ
เจอเป้าหมายแล้ว นะครับ
ขอบคุณกับรู้สึกกับนี้กับไม่เป็นโซลาที่มีไม่รู้สึกไม่มีผู้ติดตามไป
คุณครูหวาน แม่เสริมพี่เปิ้ลนะครับ
กับคุณเก่งคุณมีพี่เปิ้ลกับพี่เปิ้ลเปิ้ลด้วยพี่เปิ้ล
เน็ตไม่ดีไงล่ะมึง
ทำไม
เจอเลยไปดีแล้ว อย่าบุ่มบาม เดี๋ยวก็ตายตื่นตูมเข้าใจไหม
ฮะ
ค่อยๆย่องเข้าไป
มีระเบิดเหรอ
ระเบิดเลย
กระต่ายตื่นตูม
ไม่ใช่ เดี๋ยวเรวดีนางตกใจแล้วก็วิ่งหนีไปอีกก็ต้องตามไปอีก
วิ่งไปอีกรอบที่วิ่งไปอีกรอบ
น้ำยา
ดูมือเราแล้วกัน ทำสัญญาณ
ยังไง
อย่างนี้
คือ
คือเดินหน้าเลย
เดินหน้า
แต่ถ้าอย่างนี้
คืออะไร
งวดนี้มี5
ไม่ใช่ เลิกเล่นสักทีเถอะ
ให้หยุดเลย
หยุด
อย่างนี้หยุด
ไป แล้ว
เหนื่อยเหลือเกิน
อย่ามา
ต้องเป่าเบาๆชิบหายเดี๋ยวเขายินเอาให้เบาๆนิดนึง
เอาเสียงปี่ที่ไม่เหมือนปี่ได้ไหม
อ่ะ
อีพายยังกระตด ไปเหยียบเด็กหรือเปล่า
กูเอาปีเหมือนเดิมอะ โอ้ยปวดหัว
ไปไปไป
ขี้
เฮ้ย ไหนไหนไหน
ใช่ปะเนี่ย
ไหน
ดูดิ
ถอยก่อนทุกคนออกมา
ไหน
อยู่ในความสงบ
ใช่อะไร
เป็นไง
อะไรอะไร
แป๊บนึงใช้ขี้เปล่าได้เหยียบ
ระวังนะงูเงี้ยวเขี้ยวขอเปล่าไอ้บ้า บอก อะไรวะ
ขี้
ไปคอไปดิไปไป ไป
เออตักไปตักไป เอาไปเทไว้ที่อื่นไป เฮ้ย
ห้อยหน้าน้ำเพชรเต็มๆเลย
ไปโดนน้ำเพชร
หมดยังหมด
ไปค่อยๆเดินไป
ไปยัง
ซอออกไปแล้วไม่ต้อง
นานินตา
ทำไมเห็นก่อนเหยียบ
โอ้ย
อันนี้หม้อ
หม้อไหนหมอบ
หม้อ
หมอบ
หมอบหาจะมามุกงี้
หมอบลงเนี่ย
แถวบ้านกูเรียกหม้อ
มีภาษาไหม มีภาษาไหม
อีขุบ
อีขุบ
นานินตา
โดโดโด
โด
จะโดไหน
ยืน
ที่หม้อมึงยังมาได้
ไม่มาสักที หิวน้ำจะตายอยู่แล้ว
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยเบาเบา เป็นไรเป็นไร
กัด
เฮ้ยเจ้างูกัดเจ้างูกัด
โอ้ย โอ้ย
ดูพิษดูพิษ ดูพิษ
เอาละ
ไม่ต้อง อย่าร้องอย่าร้องเบาๆฝ่าบาทเป็นไงบ้าง
โอ้ย โอ้ ดีแล้วดีแล้ว
หายแล้วนะ ดีแล้ว
ดี
จิบหายแล้วมึงกลืนไปทำไม มึงไม่บ้วนทิ้งอะ
บ้วนดิ
เอา
บ้วนดีๆบ้วนดีๆ
บ้วนทิ้ง
เป็นไรบ้างเป็นไรบ้าง
ไอ้งูไอ้งู
โอ้ยต่อยกับงู
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่
โอ้ เออ
เดี๋ยวกูถามจริงๆนะ มึงยิงปืนขนาดนี้เขายังไม่ได้ยินมึงเลย
ดีนะ
ไป
ดีปืนเก็บเสียงมากเลย ต่อ เบาๆเฮ้ย อะไรอีกเนี่ย ฮะ
โอ้
งู
เพื่อน ดูดพิษ
ว้า ไอ้จิ๊บหายไป เออ
มึงไม่ทักกูมาไอ้เบล
ไม่เอาขี้เกียจเล่นด้วย
ไอ้เด็กเหี้ย
ผมไม่เล่นก็เคือง
เขาเป็นอะไรอ่ะ
งูกัด
หนานินตานะหนานินตา รอนานแล้วเนี่ย โอ้ย
แม่พนาย ห่อนบ่
โอ้ยก็ร้อนสินะนินตาไหนบอกว่าจะไปแค่แป๊บเดียวไง โอ้ย
ใครเปิดเบียร์วะ
มือตะโพน
ใช่ใช่ไหม ใช่สิ ไป
เขาพูดกับใครวะ
คุยกับขา
ทำไมไม่ไปล่ะ ไป ไป โอ้
โอ้
อี
ตุน ตุน
ทำไมเสียงเหมือนปืนกลตอนเด็กๆเลยวะ
เออ
ที่ชอบเล่นกันอะ
นางเอกขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
นางเอกขับมอเตอร์ไซค์
มาตรฐานศรรามน้ำเพชรลิเกขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
อืม
ฮะ
ยังไม่ตามไปอีก
ไปหนึ่งที่ ไปมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วกูไปไงอ่ะ เรือ รู้ว่า วันนี้เขาไม่เล่นเรือหรอกโธ่ลิเกคณะไหนคณะนั้นเคยดูมาแล้วดิจำได้เล่นเรือ
ฉีกฉีก เขาต้องฉีกแล้ว สามอายเลย
กูก็ไปเรือเนี่ยนะ ไม่เล่นโธ่เรือเก่าแล้ว
เออ
โอ้ยมันขับกระโดดเชือกไป วิวแชร์
ขับวีลแชร์
พี่บ่ายหามาตรฐานได้จากไหนเนี่ยคณะเราเนี่ย
ไปดิ นี่
มาตรฐานให้เอวไม่มีเลย
ขับมอไซค์ขับวีลแชร์ไปไปไปดิ
ถึงว่า คนจะหนีไปดูหนังตะลุงหมดเลย มันอยู่ไม่ได้ตายซะ
เฮ้ย ทำอะไรอะไอ้ไก่
ขับเลือด
โอ้ ดูที่ว่าศรรามจะไปอะไร
ไปกันหมดแล้ว
เอ้ย
ขับอะไร
ขับเสภา รอด้วยเร็วดี
อ้าวเฮ้ย